สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูมะเขือยาวชุบไข่ทอดค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเทคนิคที่ทอดมะเขือแล้วไม่ดำนะคะ แล้วก็ไข่ที่เคลือบติดเกาะอยู่ที่มะเขือยาวนะคะ ไม่ร่อนออกมาโดยง่ายค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเทคนิคและเคล็ดลับทำยังไง ไปดูวิธีการทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือมะเขือยาว วันนี้เราใช้มะเขือยาว 2 ลูกค่ะ และขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาหั่นมะเขือยาวให้เป็นแว่นๆค่ะ วิธีการหั่นมะเขือยาวนะคะ ก็ไม่ให้หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่ให้บางจนเกินไปค่ะ เอาให้ชิ้นเท่าๆกันนะคะ และเทคนิคอย่างแรกค่ะ ที่จะทำให้มะเขือไม่ดำเวลาทอดนะคะ หรือว่าดำน้อยที่สุดค่ะ ก็คือเราเอามะเขือมาแช่ในน้ำเปล่า เวลาในการแช่นะคะ เราจะแช่อยู่ที่ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าแช่ได้นานๆนะคะ มะเขือเขาจะคายน้ำดำๆออกมา เวลาทอดก็จะไม่ดำค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือไข่ไก่ วันนี้เราใช้อยู่ที่ 3 ฟอง มาปรุงรสชาติกันก่อนค่ะ ใส่เป็นซอสหอยแล้วก็ผงปรุงรสลงไปค่ะ จากนั้นก็ตีไข่ค่ะ ก็ตีพอให้ไข่แค่ขึ้นฟองค่ะ หลังจากที่เราแช่มะเขือนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ 15 นาที เขาก็จะคายน้ำดำออกมาเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำก็จะออกดำๆหน่อย ถ้าแช่มากกว่านี้ค่ะ น้ำก็จะดำมากกว่านี้ แต่วันนี้เราเอาแค่ 15 นาทีพอ ต่อไปเราก็ไปกรองเอาน้ำออกค่ะ แล้วก็ใช้เป็นทิชชู่ค่ะ ซับให้มะเขือยาวพอหมาดๆค่ะ ก็คือไม่ต้องแห้งมากนะคะ ก็คือซับพอมีน้ำพอหมาดๆ จากนั้นค่ะเราก็ใช้เป็นแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ โรยลงไปค่ะ และเทคนิคตรงนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ไข่ไม่ร่อนออกมาจากมะเขือยาวค่ะ ก็จะเกาะติดไปเลยค่ะ และเพื่อความสะดวกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยแป้งทอดกรอบไว้ตรงกลางค่ะ เราก็จะหยิบเป็นชิ้นมะเขือยาวนะคะ คลุกไปที่แป้งทอดกรอบ เราจะต้องคลุกทุกชิ้นนะคะ เพราะว่าป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้ไข่นะคะ เขาร่อนออกจะได้ติดอยู่ที่มะเขือยาวค่ะ จากนั้นก็นำมะเขือยาวที่ชุบแป้งทอดกรอบแล้ว ใส่ลงไปในไข่ค่ะ และเดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งกระทะกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเยอะพอประมาณนะคะ ว่าวันนี้เราทอดถึง2ลูกด้วยกันนะคะ กับมะเขือยาวค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ พอไฟเริ่มร้อนแล้วให้เราลดไฟลงมา จากนั้นก็ตักมะเขือยาวใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เริ่มทอดไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็อย่าให้เขาติดกันนะคะ เพราะว่าเราจะทอดชิ้นต่อชิ้นเมื่ออีกด้านหนึ่งได้แล้วสวยแล้วค่ะ แล้วก็สุกแล้ว เราก็กลับด้านเขาค่ะมะเขือยาวชุบไข่ทอดนะคะ ส่วนมากจะรับประทานกับน้ำพริกค่ะ แล้วก็แนมด้วยผักต่างๆมากมาย และที่สำคัญที่สุดนะคะ ต้องรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ทีนี้จะเหมาะมาก แล้วก็อร่อย แล้วก็ฟินมากๆด้วยนะคะเมื่อได้แล้วทั้งสองอย่างสุกแล้วสีสันสวยแล้วก็ตักเขาขึ้นมาเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็ทอดต่อในล็อตต่อไปค่ะจริงๆ ถ้าเพื่อนๆถามว่าถ้าไม่มีเป็นมะเขือยาวนะคะ ใช้เป็นมะเขือเปราะได้ไหม มะเขือเปราะก็ได้ค่ะ ก็ทำเหมือนกัน แต่เพียงว่ามะเขือยาวจะมีลักษณะเป็นยาวๆ มะเขือเปราะเขาก็จะเป็นกลมๆค่ะ ก็หั่นเหมือนกันค่ะ หั่นให้เป็นแว่นๆ จากนั้นก็นำมาชุบไข่ทอดและทำแบบนี้เลยค่ะ แต่ที่สำคัญจะไม่ให้ดำนะคะ ก็ต้องแช่น้ำไว้ 15 ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะสำหรับคนที่ทำขายนะคะ 2 ขั้นตอนนี้ห้ามลืมโดยเด็ดขาด คุณก็จะได้มะเขือยาวชุบแป้งทอดที่น่ารับประทานแล้วก็น่าขายมากๆจ้าและเดี๋ยวมะเขือยาวที่เราได้ทำไว้นะคะ ทั้ง2ลูก เดี๋ยวเราจะทำการทอดให้หมดค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็รวบรัดตัดภาพมาที่เราทอดทั้งหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการจัดเรียงใส่จานหรือว่าจัดเรียงใส่ถาดค่ะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูมะเขือยาวชุบไข่ทอดค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ